สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่องเราเรียนแคลคูลัสไปทำไมนะครับ ผมนายอาชวิน จารุจันทร์ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาระบบมัลติมีเดียและอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับผมสำหรับเรื่องแรกแคลคูลัสคืออะไรคำว่าแคลคูลัสมีความหมายมาจากหน่วยในการวัดระยะทางของล้อตั้งแต่สมัย สิบห้า ปีก่อนคริสตศักราชนู้นครับ ซึ่งนำไปใช้ในการคิดค่าโดยสารต่อหน่วยระยะทางสำหรับรถโดยสารสมัยนั้นครับ ดังนั้นวิชาแคลคูลัสคือการคำนวณโดยใช้พื้นฐานคิดคณิต เพื่อที่จะคำนวณหาข้อมูลที่ต้องการ โดยที่ข้อมูลตั้งแต่ต้นนั้นไม่คงที่ครับ อธิบายอย่างนี้อาจจะเข้าใจยากมาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ การใช้งานแคลคูลัส การใช้งานแคลคูลัสมีสองแบบคือ หนึ่ง Differential Calculus ซึ่งพูดถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของระบบบนการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร และ สอง Integrated Calculus ซึ่งอธิบายถึงผลรวมของอัตราการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในระบบบนการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรครับ สรุปสรุปแบบสั้นๆนะครับ แคลคูลัสก็คือการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง หรือ The Study of Change นั่นเองครับ เราเรียนแคลคูลัสไปทำไม เราเรียนแคลคูลัส การเรียนแคลคูลัสเพื่อทำให้เราเป็นคนที่มีตรรกะคิดอะไรแบบซับซ้อน และการเรียนแคลคูลัสสามารถนำไปใช้ในการคำนวณหาพื้นที่และปริมาตรได้ ซึ่งแคลคูลัสนั้นมีการใช้มาตั้งแต่ยุคโบราณ เช่น ยุคกรีก และใช้มาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการเรียนแคลคูลัสเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะในการเรียนหรือกระทั่งในการดำเนินชีวิตก็ตาม ผลลัพธ์หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากแคลคูลัส การพัฒนาและการใช้แคลคูลัสได้ขยายผลไปแทบทุกส่วนของการใช้ชีวิตในยุคใหม่ มันเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เกือบทุกสาขา โดยเฉพาะฟิสิกส์ การพัฒนาสมัยใหม่เกือบทั้งหมด เช่น เทคนิคการก่อสร้าง หรือการคำนวณการบิน ทั้งสองอย่างนี้มีพื้นฐานมาจากแคลคูลัสเกือบทั้งหมดครับ ซึ่งแคลคูลัสนั้นได้ขยายไปสู่สมการเชิงอนุพันธ์ แคลคูลัสเวกเตอร์ แคลคูลัสการเปลี่ยนแปลง การวิเคราะห์เชิงซ้อนแคลคูลัสเชิงเวลา และแคลคูลัสเป็นสาระการเรียนรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เช่น การละลายของสาร การเจริญเติบโตของร่างกาย และการเคลื่อนไหวของวัตถุครับ แหล่งที่มานะครับ ครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ